ต้นแม่ใหญ่นะเอาออก
ไปเลย เราจะมาขยายพันธุ์ต้นเศรษฐีวิลสันกันค่ะ เดี๋ยวเมย์จะตัดใบออกทั้งหมดเพื่อลดการคายน้ำเริ่มกันเลยนะคะ มีคัตเตอร์คมๆ1อันตัดลงไปเลย ตัดออกทุกใบเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายเนาะ เนี่ยเขามียางไหลออกมาแล้วนะทุกคนนั้นอะระวังด้วยถ้าใครผิวหนังแพ้ง่ายนะคะ ตัดออกเลยนะคะ ใช้คัตเตอร์คมๆ ตัดออกแบบนี้เลย ระวังด้วย ตัดออกแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาแค่นี้แหละไปปลูกนะคะ ก็ขึ้นละ อ่ะโอเค ต้นสุดท้ายตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูวิธีการปลูกลงกระถางกันต่อเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาผสมวัสดุปลูกกันนะคะ ก็จะมีกากมะพร้าวสาบเล็ก อันนี้เป็นดินเตาถ่านนะคะ ที่ขุดมาจากหลุมเตาถ่านสำหรับดินปลูกตรงนี้ใครมีเป็นใบก้ามปูหมัก หรือจะเป็นดินจากใต้ต้นมะขาม ดินที่เขาผสมขายก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยสำหรับเมย์ก็จะใช้เป็นดินเตาถ่านตรงนี้นะคะลำดับต่อไปปุ๋ยคอกค่ะ เดี๋ยวเมย์จะผสมไปในสัดส่วนครึ่งต่อครึ่งกับดินเตาถ่านนะคะ ดินภูเขาไฟนะคะ ใส่ผสมลงไปด้วย สุดท้ายก็จะเป็นเปลือกไข่ที่จะผสมไปด้วยค่ะสำหรับกระถางที่เราจะใช้วันนี้เป็นกระถางไซส์ 12 นิ้วนะคะ วัสดุปลูกที่จะผสมให้ดูตอนนี้เมย์จะผสมในสัดส่วน 5 กระถาง เดี๋ยวมาเริ่มผสมกันเลยนะคะ กากมะพร้าว 5 ตักนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ต่อไปเป็นดินเตาถ่านนะคะ เมย์จะใช้ทั้งหมด 2 ตักครึ่งนะคะ 1 ค่ะ โรยลงไปเลย 2 ตัก แล้วก็อันนี้อีกครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ ปุ๋ยคอกอีก 2 ตักครึ่งค่ะ อันนี้ตักที่2นะคะ เทไปเลย อีกครึ่งหนึ่งนะคะเทลงไป เรียบร้อย ต่อไปนะคะดินภูเขาไฟนะคะ ประมาณ5ช้อน 3 4โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นเปลือกไข่นะคะอีก5ช้อนเหมือนกันค่ะ โอเค ตอนนี้ส่วนผสมของเราครบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ โดยใช้มือนะคะ ขยำลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลย นี่ เสร็จแล้ว สำหรับวัสดุปลูกตรงนี้นะคะ จะเน้นเนื้อดินเยอะหน่อยนะคะสำหรับเจ้าต้นเศรษฐีวินสัน ส่วนใครที่ปลูกในกลุ่มไม้เลื้อยหรือตระกูลฟิโลเดนดอน มอนสเตล่าก็จะต้องเพิ่มกากมะพร้าวให้เยอะขึ้นอีกหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับวัสดุปลูก เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาปลูกต้นเศรษฐีวินสันกันค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็จะรองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวสับค่ะ ตามด้วยดินปลูกที่เราผสมไว้ตั้งแต่เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ให้ได้ประมาณสักครึ่งกระถางนะคะ นี่ประมาณนี้ เอาต้นวางลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไป ได้แล้วค่ะ ต้นเศรษฐีวินสัน1ต้น เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่เนาะ เมื่อกี้เมย์ว่ามันไกลไปมันมองไม่เห็นต้นที่2นะคะ กับมุมประมาณนี้เนาะอาจจะไม่เห็นหน้าเมย์นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเน้นดูต้นไม้แล้วกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ รองก้นด้วยกากมะพร้าวสับ ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยดินปลูกตักให้ลึกๆนะ เพราะว่าดินอ่ะมันก็จะลงไปกองอยู่ใต้กะละมังที่เราผสมไว้นะคะ ส่วนกากมะพร้าวเนี่ยมันก็จะลอยอยู่ข้างหน้านะคะ ตอนตักอ่ะถ้ามันเยอะไปก็เอาออกหน่อยนะเพราะกากมะพร้าวเนี่ยใส่ไว้สักครึ่งกระถางก่อน เอาต้นวินสันที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ ใส่ลงไปนะคะ จัดรากให้ได้มุมที่สวยงามเนาะแล้วเราก็ ตักดินใส่ลงไปค่ะ โอเค ประมาณนี้ ก็มือกดนิดนึงนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ ต้นที่2ต่อไปค่ะ กระถางที่3ลองก้นด้วยกากมะพร้าวเหมือนเดิมค่ะ ดินปลูกนะคะ1ตักค่ะ ต้นวินสันที่เราเตรียมไว้ นี่นะคะ จัดเหลี่ยมจัดมุมให้ดีค่ะ พอได้ที่ต้องการแล้วก็ตักดินใส่ลงไปเลยนะคะ เกลี่ยดินให้ทั่วค่ะ เรียบร้อยนี่ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบต้นที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เมย์ก็จะทำ ทั้งหมดเท่าที่ดินผสมเมย์ปลูกไว้นะคะ ซึ่งเมย์เตรียมไว้ประมาณ5กระถางนะ ตอนนี้ปลูกไปแล้ว3ต้นนะคะ เดี๋ยวไปทำกันต่อเลยค่ะ ต้นสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวก็ลองก้นด้วยกากมะพร้าวเหมือนเดิม แล้วก็จะมีเสียงไก่เสียงอะไรหน่อยนะทุกคน อยู่บ้านต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ เหลือต้นสุดท้ายแล้ว เมย์ก็เลยเอาดินปลูกมาใส่ไว้ในกระมัง ในถังอันนี้เลยจะได้ใส่ง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวเทลงไปเลย ประมาณครึ่งกระถาง แล้วก็ต้นวินสันของเรานะคะ จัดรากวางต้นอะไรให้ดีนะคะ ดูให้ตรงๆ จัดมุมจัดเหลี่ยมที่เราต้องการ เทดินที่เหลือลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ใส่ลงไปอีก ค่อยๆใส่ก็ได้ค่ะทีละนิด เดี๋ยวจะเอามาวางเรียงให้ดูนะคะเรียบร้อยค่ะสำหรับต้นเศรษฐีวินสันทั้งหมด5ต้นที่เมย์ทำให้ดูวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้นที่เหลือเมย์ก็จะผสมดินแล้วก็ปลูกเหมือนที่ทำให้ดูอย่างในวิดีโอนี้นะคะ จากนี้นะคะเมย์ก็จะรดน้ำให้ชุ่มเอาไปไว้ในที่ร่มสักประมาณ 1-2 วัน อย่าเพิ่งออกแดดทันทีหลังจากที่เราปลูกเสร็จนะคะ คลิปหน้าเมย์จะมาทำอะไรจะมาปลูกอะไรต่อ เดี๋ยวรอชมกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน้าอยู่นี่ <laughs> ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย